เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบ็กโตวันนี้ก็อยู่กับเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยนะทุกคน เออ แล้วก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับปลายคมเข้าฝักย้อนวิญญาณเทพนะ ก็เป็นการสุ่มจิตนั่นเองนะอ่า บุญคุณอสุรานั้นนั่นเอง เออ ก็คือสามารถทำให้ เราปลดได้ตั้งแต่ช่วงสามดาวละอ่า ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมากาชากันแบบเบิ่มๆเลยก็แล้วกัน ก็วันนี้ก็มีอยู่ทั้งหมดประมาณห้าร้อยใบกับอีกประมาณ สามร้อยใบ แต่ว่าจะสุ่มเพียงแค่สองร้อยสี่สิบใบเท่านั้นเองนะ ไม่ใช่ดิสุ่มสุ่มอันนี้ดิ อันนี้ไม่สุ่ม เราสุ่มแค่นี้ห้าร้อยใบ เออ คือที่แรกนึกว่านึกว่าตู้รีรันมันจะมาด้วย แต่ปรากฏว่าไม่มา นึกว่ามันจะเหมือนเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์จีนะนะ เออ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็โอเคปะเดี๋ยววันนี้เรามาสุ่มกาชากันดีกว่านะว่าเราจะได้จิตของถังซานในขั้นไหนกันแน่นะ เออ ก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย สำหรับห้าร้อยใบนะ แต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้ามันออกมันออกถึง ถ้าเกิดว่าเราหาเพิ่มได้ถึงเจ็ดร้อยผมก็จะสุ่มเจ็ดร้อยนะ ตอนนี้เราสุ่มให้มันเหลือเท่าไหร่เนี่ย อ่า เอ้ยเราต้องสุ่มสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบใบนี้ ได้สองอันเหรอ โอเคโหลดที่หกสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ร้อยยี่ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ โห แต่มันไม่ออกจิต จิตไอ จิตโจมตีหนักเลยวะ คือผมต้องการจิตโจมตีหนักมากเลยนะ โอเค ได้มาหนึ่งอันละ อ่า โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ขอ ขอโจมตีหนักออกเยอะๆ แค่นั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับผมนะ โอ้โห ทำไมไอ้ว่องไวมันออกเยอะจัง เยอะจังเลยวะเนี่ย เออ ควบคุมมา โอเค โอเค ว่องไวมาอีก อย่างชอบ ครบยังวะ ไออีกประมาณ เจ็ดสิบโล อะไรวะ ทำไมมันไวอย่างวะ แปดสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ โอเค เรียบร้อย ได้มาทั้งหมดสามจิตนะ ได้น้อย ได้น้อยจังวะ อ่ะ เดี๋ยวผมสุ่มเพิ่มอีก ห้าสิบโลแล้วกัน มันจะได้เพิ่มอีกอันนี้ อีกสิบโล ถังห้าโอเค โอเค อันนี้ได้มาทั้งหมดสี่จิตเรียบร้อยละ แต่ถ้าเกิดเราไปไม่ถึงเจ็ดร้อยก็ไม่จำเป็นต้องไปสุ่มนะ เพราะ ส่วนใหญ่มันจะการันตีปะค่าตรงเนี้ย เพราะว่าของผมนี่เหมือนการันตีสองรอบเลย คือไม่ไม่ไม่ได้ออกก่อนเลย อืม ถ้าจะสุ่มเดี๋ยวก็รอไปสุ่มตู้รีรันก็ได้นะ ตู้รีรันผมมองว่ามันน่าจะได้คุ้มอยู่ ก็ตอนนี้ก็ได้มาทั้งหมดต้องสองอันละเดี๋ยว
我已率先摘取神奇的桂冠。
ไปปลุกสักหน่อยแล้วกัน
怨恨和罪恶执念若不止，
อ่า
那就由我亲手斩断。
อันนี้เดี๋ยวค่อยอัพ แล้วเราก็เอาไอ้ควบคุมมันออกมาเยอะๆไอ้ว่องไวเนี่ยออกมาเยอะๆเนี่ย กดแม่งเลย หมั่นไส้ อืมอะไรวะว่องไวเออนี่มามามา ว่องไวว่องไว เออควบคุมแล้วกัน เรียบร้อย ได้แค่จิตขั้นห้าว่ะทุกคน ที่แรกคิดว่าอาจจะได้ขั้นเจ็ดขั้นแปดนะ แต่ผมลืมดูไปไงว่า คือมันมันมันไม่มีไอ้ตู้รีรันมาด้วย ถ้าเกิดว่ามันมีตู้รีรันมาด้วยนะ มันก็น่าจะนี้ น่าจะค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ มันน่าจะทำขึ้นแบบเจ็ดขั้นแปดขั้นเก้าได้สบายสบายก็ โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายเจ้านี่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ